คนเรามันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น กินเหล้าเมายาสติมันไม่สามารถจะครอบครองตัวเองได้ อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่ากินเหล้ามันทำให้เหล้าเนี่ยกินคน อยู่กับกิเลสตัณหา ไม่มีสติสตังความถูกต้องก็คิดไม่ออกและก็บอกไม่ได้ พี่น้องครับ จะน่าสงสารเหลือเกินสำหรับนางนอม และก็มะลิ มะลิเธอก็ยอมเสียยอมเสียตัว เพราะรู้แน่ถ้าก็ไม่ยอมเสียตัวให้กับมันมันจะฆ่าให้ตายแน่ ส่วนแม่นั้น มันฟักดวงตาสมสาร ทรมาน หลังจากนั้นมันก็ออกจากบ้านไป และมันบอกว่ามันจะกลับมาใหม่ และมันบอกว่ามันจะฆ่าแม่ และจะพาหนูนี่ขึ้นสู่อำเภอมันจะขอจดทะเบียนมันคิดได้ยังไงพี่น้องครับเราค้างคาเอาไว้ตรงนั้น และฉากต่อไปที่นี่ เราจะนำท่านมาพบกับไอ้ขุนพลวิชิตไอ้คนที่ทำรัฐประหาร ที่นครแก้วโกลา ในเหตุการณ์ครั้งนี้จะเกิดอะไรขึ้นติดตามชมการแสดงต่อไปครับน้ำใจพระราชาครับ ออกกล่าวถึงไอ้วิชิต ไอ้วิจิตนี่คนที่คิดร้ายต่อประเทศ เพราะกูอยากได้ราชินีและอาณาเขตจะนักหนา ตำรัฐประหารไม่ตำรัฐวันนี้กูต้องผิดหวังจุไลกล้า แต่ในเมื่อสิทธิ์กูเป็นมารดา กูจะไม่ยอมปราชัยเรียกลูกชาย อ๋อไอ้นนนะมาปราณี บอกลูกชายนนหน้ามาปลานี้กูจะมีเล่าเรื่องดีๆมันนี่มันถึงเวลาเสียแล้วเสียนักนะ ไอ้นนลูกชายวันนี้ก็มาถึง กลับวันตาพอมีตุลา เรื่องเรื่องหรือแบบไหน บอกกันฉันได้เข้าใจกันสักทีอ้อพอครับสวัสดีครับพ่อที่รัก เอ้ยพ่อ เอ้ยนนท์เอ้ยวันนี้พ่อมีเรื่องที่จะธุระกับมึง มันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตของเราสองพ่อลูก สำคัญยังไงครับ มันสำคัญนี่กูอยากให้มึงเป็นใหญ่เป็นโต ความคิดของพ่อเนี่ยพ่อคิดมาตั้งนานแล้ว เรื่องรัฐประหารในนครแก้วโกลาผมยังจำได้ในเรื่องนั้น มันก็กลายไปเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วมันก็ตั้งหลายปีแล้วพ่อ ตอนนี้มึงอายุยี่สิบปีแล้ว ตอนที่กูทำรัฐประหารนะมึงยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำไป พ่อคิดได้ยังไงกูคิดได้เพราะกูอยากจะให้มึงนะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน และกูอยากจะยึดเมืองเมืองนั้น กูต้องการอยากจะได้ราชินีมาเป็นเมียกูทำตาเลี้ยวตาหวานกับกูมานานแล้ว แล้วไอ้พระราชามันก็แก่มากแล้วกูคิดว่าแต่มันมาได้กับกูกูก็จะได้เป็นพระราชา และก็จะสั่งฆ่าปิดปาก แต่เหตุการณ์มันไม่เป็นอย่างนั้น พอคิดเรื่องแผนการอุบาทชาติชั่วไม่สำเร็จเออไม่สำเร็จ แล้วพ่อเรียกผมมาทำไม แล้วตอนนี้มึงได้ยินข่าวประกาศไหมทำไมมึงไม่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองมั่ง เรื่องโควิด สิบเก้า เรื่องการรัฐประหารที่จะเกิดในเรื่องบ่อน้ำมัน ในเรื่องราวของข้าราชการ ในเรื่องราวของพี่น้องประชาชนทำไมมึงไม่ติดตามมั่งผมก็ติดตามเหมือนกันนะพ่อ ติดตามเหมือนกันแต่ผมไม่ค่อยจะไปยุ่ง ผมอยู่ในส่วนของผมไปวันๆจีบผู้หญิงมันสนุกกว่านะพ่อ มึงนี่ทำไมเป็นคนแบบนี้มึงไม่มีความคิดเหมือนพ่อเลยใช่ผมไม่อยากจะคิดอุบาทเหมือนพ่อ เด็กเปรตนี่เดี๋ยวกูถ้าไม่ใช่ลูกนะเนี่ยกูเตะมึงตาตั้ง แล้วพ่อเรียกผมมาทำไม นครแก้วโกลาก็ให้ประกาศ เขาต้องการอยากจะได้อ่า วันนี้ฟ้าชายของเขาเนี่ยถ้ายังมีชีวิตอยู่ ถ้ายังมีชีวิต และฟ้าชายของเขาอะไรเป็นยังไง เขาหายไปตั้งแต่ตอนที่รัฐประหารที่กูเกิดขึ้น ฮะ ถ้ายังมีชีวิตอยู่วันนี้ก็ให้มารายงานตัว แล้วก็จะรู้ได้ไงว่าคนไหนทำไมจะไม่รู้คนที่เกิดปีขันวันอังคารเดือนห้า และก็มีปานแดงโอ้ถ้างั้นผมหมดสิทธิ์แล้ว ผมเป็นลูกของพ่อไม่ได้คิดจะมีปานดงปานแดงอะไรเช่นนั้น ผมไม่ได้เป็นลูกพระราชาไอ้โง่ไงมานี่มานี่มา ทำไมอ่ะพ่อ ตอนนี้กูไปจัดการข้าราชการนี่บนอำเภอกูเปลี่ยนชื่อมึงแล้ว ฮะชื่อเนี่ยไม่สำคัญแต่อายุเนี่ย กูไปเปลี่ยนมาหมดแล้วตอนนี้มึงอายุยี่สิบปีเกิดปีขานด้วยไม่ใช่นะผมเกิดปีกุล มันจะมาขานได้ไงอ่ะพ่อ ไอ้โง่ไงกูไปจัดการมาหมดแล้วกูเปลี่ยนหลักฐานแล้ว ตอนนี้มึงเกิดปีขานวันอังคารเดือนห้า แล้วปานแดงมึงไม่คิดสงสัยมาไงผมไม่มีเดี๋ยวกูจัดการให้มึงมี กูมีแพทย์ศัลยกรรมอาทิตย์เดียวมึงจะมีปานแดงแล้ว โอ้ความคิดพ่อเฉียบแหลมจริงๆเออทำไมงั้นกูก็เป็นพ่อมึงไม่ได้ นิสัยมึงกับกูอ่ะ มันก็เหมือนเหมือนกัน อ๋อให้ผมไปรายงานตัว และถ้าผมเกิด ได้เป็นพระราชาหรือว่าเป็นราชโอรสมึงก็มาพาพ่อไปกัน แล้วพ่อนี่ทำรัฐประหารพ่อจะไปอยู่ยังไง ศัลยกรรมได้ เมืองนอกก็ยังเปลี่ยนหน้าตาได้ เพียงแต่มึงอย่าไปพูดชื่อกูก็แล้วกันแต่ก็ถามว่ามึงลูกใครอย่าบอกว่ากูเป็นพ่อมึง พ่อมึงชื่ออะไรมึงก็ตั้งชื่อของมึงเอาเองเพื่อจะได้ขึ้นใจและไปบอกพระราชา แต่อย่าบอกว่ามึงมีพ่อชื่อไอ้วีชิตและเป็นขุนพลขุนนางมาก่อนมึงบอกไม่ได้ มึงต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยเพียงแต่บอกว่าผมเนี่ยเกิดมาแล้ว <coughs> อายุยี่สิบปี ปีขานวันอังคารเดือนห้าเข้าใจไหมมึงต้องไปจัดการและก็เป็นพระราชาให้ได้ ให้กูได้คิดสมอารมณ์หมายในเรื่องนี้ หนึ่งอาทิตย์เดี๋ยววันนี้กูจะพามึงไปสักปานแดงข้างหลัง มันเป็นไปได้ยังไงพ่อแต่กูทำให้มันเป็นไปได้ มึงมานี่มาเลยมากูมาสักให้มึง อ๋อตัดสินใจไปลูกใจไปปลอมแปลง คุณพิจิตรพาลูกชายนี้ไปปลอมแปลงเพื่อจะแซง ในเรื่องที่รักวันนี้ประจักษ์นักหนา อยากจะให้ลูกชายนายนนท์เป็นพระราชาโอ้กังกา บทนี้ใหญ่ ออสู้ที่ไม่เหมือน พาไปจัดการ ไปปลูกทำเป็นปานแดงขึ้นมาเพื่อที่จะตบตาพระราชา แก้วโกลาและมันจะได้หรือไม่ได้ติดตามชมการแสดงต่อไปครับ ที่นี่ ที่นครแก้วโกลาราชธานี ได้ประกาศหาในเรื่องราวของ สิ่งที่เป็นไปได้นั่นก็คือ คว้าชายที่หายไป ถ้าเผื่อมันยังมีชีวิตอยู่แต่วันนี้ ความหวัง มันเลือนๆหายและชมการแสดงต่อไปครับน้ำใจพระราชาครับ ชีวิตคนนั้นจากหมุนเวียนในนาเปลี่ยนสลับ แม้นจะประทับ ในเวียงวังก็ยังมีความกังขา จะไหนเลยวันนี้คิดถึงลูก ที่เรานั้นเกิดมาแก้วโกลาไม่มีสุขทุกคืนวัน ประชาชนป้องมิตรนี่ก็มาแต่คิด ที่จะชื่นชอบได้แต่ออบ ออบแล้วนี้รอความหวัง ตั้งจ้องคนเราได้ครอบครองในเวียนวังแต่อยู่มันประดังแก่ชรา ไม่รู้ว่าจะอยู่กูตานี้ ตั้งจ้องคนนี้มีความเศร้าจะนักหนา เพราะลูกใจเราให้นะจากกรุงศรี รัฐประหารมันทำให้มัวตัวตานี และวันนี้ยังมีหวัง หรือดังใจ ออกกลัวนั่งนายทหารพี่น้องนะรายงานตัว นายขวัญเมืองมารับรับรอรอทำไมมานี่มา อ่าก่อนอื่นผมเองก็ต้องถวายบังคม อ่าต้องมอมปอมอแม่ ไปเจ้ากา ทำไมมาหน้าตาตื่นมานายขวัญเมือง มาหน้าตาตื่นมาเลยนายขวัญเมืองครับ วันนี้ผมดีใจกันนะครับ นะ <coughs> คือว่า แบบว่า มีคนมารายงานตัวไปเจ้ากา คนมารายงานตัวในครั้งนี้เอามือลงอ่ะไปเจ้ากาลืม เอ๊ะลืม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  รูปร่างเขาเป็นยังไงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมารายงานตัวเรื่องอะไร รายงานตัวเรื่องนั้นไม่ทราบครับแต่ว่าเป็นผู้ชายครับ หน้าตาดีครับ หน้าตาดีผิวพรรณดี ฮะ บางทีเตียวมาป้อมออกจากหน้านี่วิทยุ เตียวมาก็ประกาศก้าวเรื่องราวในการเตียวมาและแต่ญาติ อาจจะเป็นไม่ได้ไปจัง มันอาจจะเป็นไปได้ในคนเมืองไม่ยังไง ฮะไปพามาพบตัวที่เดี๋ยวเราจะสืบถามเองอ่านาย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  นายคนเมืองเดินทางหาวันนี้นะผู้ใจที่มารายงาน ในมหาราชานพระราชาในกรุงศรี พาตัวของผู้ใจนุ่มที่หน้าตาดีรายงานตัวสักที มีบังจ้าสวัสดีครับ อ๋อนี่หรือเจ้าจอมวัง อ๋อเอ้ยนั่งลงกราบ เออถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เธอพูดแบบนี้ได้ <laughs> คือ หม่อมฉันก็ดูหนังจักรจักรบงบง นะเวลาวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าเวลาเขาฉาย ชอบมาก หนังเรื่องจักรจักรบงบงอย่างเงี้ย เธอได้หมดทุกคำไหมราชาศัพท์ก็บางคำครับ แล้วเธอชื่ออะไรเนี่ยผมชื่อสานิตครับ อ๋อชื่อสานิต ก็เป็นคนหน้าตาดีนะคะ ใช่ผิวพรรณก็ผ่องใสเลยทีเดียว ผมชื่อสานิตเอ่อเป็นลูกของของใครเป็นลูกของ แม่นอม แม่นอมบอกว่าผมอะ เป็นเป็นลูกแม่นอมครับเอา อะไรกันแน่เป็นลูกใครกันแน่ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ชีวิตของผมมันสับสนแม่นอมก็เล่าให้ฟังแม่นอมบอกว่าพาผมมาเลี้ยงเอาไว้ ตั้งนานแล้ว แม่นอมแม่นอมที่ว่านี่หมายถึงใครเหรือคะ คือ แม่นอมแกบอกว่าแกเคยอยู่ในวัง เคยอยู่ในวังด้วย พญาเจ้าค่ะอืม อะไร อ๋อพญาค่ะ
อ่าแหละ กันเต้าพูดไม่โตก็ไม่ปลื้อน้องเล่งแบบใหม่ๆก็ได้ นะ
ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็อยากจะทำอะไรให้มันดีที่สุดนะครับ
นะแล้วกันมาตั้งแกนปลื้อกา คือว่าไม่ต้องแล้วเล่งคุณใบไม้นี่แกแกกว้างไหนปีนครับ อาจารย์นี่แกดีอยู่
อ๋อเลยครับอืม ผมผมชื่อสานิตครับเธออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่าตอนนี้ผมอายุก็ยี่สิบปีครับ ยี่สิบปี ฉันเกิดวันอะไร อ่าผมเกิด วันวันอังคารครับ อุ้ยเกิดวันอังคารด้วย ปีอะไรปีขานครับอ๋อเธอคงจะได้ยินข่าวที่เขาประกาศนะสิ เกิดปีขานวันอังคารเดือนห้าก็จะได้มารายงานตัวจะได้เป็น รัฐทายาทของนครแก้วโกลา เธอได้ยินข่าวมาแบบนี้ใช่ไหม ครับ ผมได้ยินข่าวมาแบบนี้ครับ ถ้ามีอะไรมาพิสูจน์ได้ เออ นี่คือบัตรประชาชนครับผมขออนุญาตนะครับนี่คือบัตรประชาชน อ๋อบัตรประชาชนเกิดวันอังคารปีขานเดือนห้า เออแล้วถ้ามีปานแดงไหมใช่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยมันเกิดวันตรงกันได้ทั้งนั้น
สองอุ่นเบา สองอุ่นปากแดงสองอุ่นตาบอด
ถ้ามีอะไรเป็นคู่ที่หลักฐานได้
สองพันเดียวขามันรถ
อ่า คือผมมีบัตรประชาชนแบบนี้แล้วสิ่งที่มากไปกว่านั้นผมมีปานแดงด้วย ถ้างั้นเธอพาปานแดงไปพิสูจน์ดูสิ นายทหาร นายขวัญเมืองพาผู้ชายคนนี้ไปดูข้างหลังที่ปานแดงของเธอ
อ่านายกลับมาปลานี้ครับ แกก็แล้ว
น้องร่วงมาเล่นจริงอ่ะ น้องร่วงมาเล่นจริง เว้ยเหมือนพี่ลุงป๊อก
เป็นไงนายขวัญเมือง อ่าเรียบร้อยครับอ่าก็ผู้เจ้ายืนยันได้เลยปากเมียปานแดงเปรียบเลย ผมว่ามันเลยครับนี่ผมว่านั่นจะเป็นอ่าคือรัฐยาที่ว่าประกาศตามหา ฮะอันนี้ก็ไม่แน่นอนไหนเพราะฉะนั้นวันนี้เกิดปีการเหมือนกันเนี่ยนะตามบัตรประชาชนแต่กูเรามันเพลงปลอมเพลงกันไหนเป็นเลยนะเข้าใจไหมเอาแล้วนู่นใครมาทำลับๆหล่อๆอีกไหนกับไหนกับ เรียกกันมาที่ผู้ชายคนนั้นอ๋อในกันนะ พี่น้องอาปาตี นาหน่อยนาที่ปาตีวันนี้ ให้ลูกชายนายนนนี่ก็เข้ามา ให้ทำความเคารพสวัสดีพระราชา ตั้งม่อมแม่ที่ช่วยโยดช่วยห้ามตาเสียจริงๆ นี่หรือเมืองโคราชที่ยิ่งใหญ่ ที่ประชาชนยอมให้ อ่อนนี้ไว้ทุกสิ่ง วันนี้ผมนนมารายงานตัว แบบช่วยช่วยกันจริงๆได้ยิงและใจยิ่งที่บอกกล่าวให้เข้าใจ สวัสดีครับ สวัสดี นี่เลยครับท่านเป็น เอ่อพระราชาที่นี่ใช่เราเป็นพระราชาที่นี่ ส่วนข้างหลังนั้นก็เป็นราชินีของเราโอ้ยสวยงามมาก เฮ้ยคนนี้หรือเปล่าที่คุณพ่อบอก ที่จะเอาทำเมียเมื่อวันก่อน คิดเรื่องอะไรอ๋ออ๋อไม่ครับ อ่าคือผมเอง มารายงานตัวผมบอกว่า วันนี้ผมได้ยินข่าวที่เขาประกาศผมเกิดปีขานวันอังคารเดือนห้าอายุเธอเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบปีบริบูรณ์ครับตามที่ประกาศครับ นะและผมมีปานแดงด้วย เนี่ยปานแดงอยู่ข้างหลังไหนมันติดเสื้อมองไม่เห็น ฮะ อ๋อนี่แสดงว่าเธอก็มั่นใจว่าเธอนี่ก็เป็นลูกของเรา ครับผมอยู่หน้าตาดีมาก และก็อยู่คล้ายๆกับพระองค์ท่าน และพร้อมกับคุณแม่ก็เสด็จแม่ก็ผิวเดียวกับผมเลยมันใช่ที่สุดครับ จะทำยังไงกันดีนะคะเนี่ย ฮะ ก็เมื่อเช้า ผู้ชายคนนั้นก็เกิดวันเดียวปีเดียวกันแล้วก็มีปานแดงผู้ชายคนนี้ก็เกิดปีเดียวกันและมีปานแดงด้วยเธอใจเย็นๆเอาไว้ ในสิ่งตรงนี้เราสามารถจะพิสูจน์ได้ นะกิริยามันก็บ่งบอกในสกุลอยู่แล้ว แต่เรามีวิธีการที่จะเอาของแท้และของจริงก็เรามันต้องมีหลักฐานให้มันเรียบร้อยกว่าจะทำอะไรได้ เราก็เชื่อว่ามันไม่ใช่ เธอพูดเรื่องอะไรกันเลยครับอ๋อไม่ไม่มีอะไร ฮะ เอางี้ดีกว่า เรานัดเธออีกหนึ่งอาทิตย์แล้วกลับมารายงานตัวที่นี่อีกที หนึ่งอาทิตย์มารายงานตัวอีกที โอ้พอดีเลยว่าปานสุกพอดี นั้นไม่มีปัญหาครับหนึ่งอาทิตย์ผมมารายงานตัว ขอดูบัตรประชาชนเธอก่อนได้ไหมอ๋อได้แน่นอนอยู่แล้วครับผมนี่ไงครับ บัตรประชาชนของผมเออใช่จริงๆ เออ <coughs> ปีขานวันอังคารเดือนห้า เอ๊ะมันใช่จริงๆเรื่องนี้ก็ผมบอกแล้วว่าความจริงมันคือความจริง หนึ่งอาทิตย์ผมจะมารายงานตัวจัดการต้อนรับไว้อย่างชัดเจนอย่างแน่นอนเพราะผมเองนี่ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นโอรสของพระองค์ทั้งสองพระองค์พระเจ้าค่ะ งั้นหนึ่งอาทิตย์มารายงานตัวแล้วกัน <coughs> ทูลลาพระเจ้าค่ะ ฉันรู้แล้วมันไม่ใช่ แต่บัตรประชาชนของเขามันทำมาได้ยังไงเนี่ย ฮะ ผู้ชายคนนี้กิริยามันบ่งบอก เธอต้องสังเกตว่าคนไหนที่อยู่ในเชื้อสายของคนดีมีสกุลน่ะ กิริยานี่มันจะบ่งบอกได้หน้าตาผิวพรรณ พร้อมกับการพูดการจาคนสมัยนี้มันดูออกทั้งนั้น ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะคนที่เรียบร้อยบางที เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่เรียบร้อยเหมือนกัน แต่คนนี้ฉันควันธงได้เลยฉันว่ามันไม่ใช่เชื้อสายของเรา เราไม่เคยมีนิสัยแบบนั้นนิสัยของเธอก็ไม่ติดมาเลยแม้แต่นิดเดียวใช่ค่ะ ถ้างั้นเราต้องสืบวันนี้เหลืออีกเวลาประมาณเจ็ดวัน ไอ้ผู้ชายคนนั้นที่มารายงานตัวคนแรกเขาก็บอกว่าใช่ แต่คนนี้เขาก็บอกว่าใช่บัตรประชาชนมันเป็นเหตุมันตรงกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องสืบไปได้ว่าอันไหนแท้และมันมาได้ยังไงหลักฐานมันต้องทนโทษ อ๋อตัดสินใจ ไปปักป้อนแม่นาในเวียงวัง ชาตินี้เป็นคนที่ปลื้มใจนักหน้าในครานี้ น่าจะนึกถึง ความดีที่แม่น้อมให้ไหวนาในภายหลัง อยากจะตามมาพี่นุ่ยกับพี่เตงวันนี้นะก้าวไปแปรรบในเวียงวัง แต่สนิทยังคิดถึงแม่ อ้อแม่นามันแต่จริง พี่นู่หนุ่ยพี่เตงอ๋อถึงแล้วครับ มาวันนี้สนิทจะรับ มาตาปีนาในความจริงไม่สูงสิง พี่หนุ่ยพี่เต้งมาทางนี้ เออ ในจริงเตดโกดคุณคือ พี่ไม่ได้เข้าไปอยู่ในเวียงวังเมื่อกี้ แต่วันนี้ ผมกล้าที่จะไปบอกกับคุณแม่นอมได้ผมดูในสายตา ของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ท่านมีความรักความเมตตามาก ความจริงมันคือความจริง แต่ผม ผมคิดถึงแม่ยังไงก็ไม่รู้ ผมมีความรู้สึกว่าคิดถึงแม่ อยากกลับไปหาแม่วันนี้ รบไปหาแม่ก็ไม่จำพลู นะ เราก็บอกว่า ยังเหลือเวลาเกือบอาทิตย์นะนี่ตอนนี้ป้านปอนมากี่วันแล้ว เหลืออีกหกวันครับ กลับเข้าไปรายงานตัวใหม่อีกทีหนึ่ง ขณะนั้นเรากลับไปได้นะครับไปหาแม่ก็ดีเหมือนกันไปบอกแม่น้อม พี่หนุ่ยมาจากไหนกูก็ไปจำเจ้าเรื่องเพื่อน เรื่องอื่นกูไม่ถนัดแต่เลย ฮะ ตอนเดี๋ยวผมจะไปบอกคุณแม่เลยว่าฮะ ความหวังที่แม่ได้ตั้งไว้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มาถึงแล้วแปดสิบแปดจุดแปด แปดเปอร์เซ็นต์ ฮะแต่ว่าคือ ทหารเลยฮะมึงกัน กูก็ทหารไอ้นั้นแน่นอนอยู่แล้วจริง ฮะคิดถึงแม่ก็ไปหาแม่ได้อ่านตัวเลยนี่ครับไปบอกให้ชัดเจนคุณรอตำแรมชัดเจนให้ไงวะ ไม่รู้ยังไงไม่รู้ผมนอนหลับฝันไม่ดีเลยพี่มันไปกันยังอย่าแจ้ ส่วนซ่องในซ่องโยตาในกลานี้ ไปหาแม่นอมอีกทีเสน่หา กำลังเดินทางยกเอาไว้จะกลางกา ออกให้พี่น้องนี่ได้รู้ว่ามันป่าใด แม่นอมนี่ทุกเป็กตานี่บอดเสียแล้ว ส่วนน้องแก้วมาลี มาลีโอเป็นจะไหน เดินทางมาวันนี้นะยังไม่ถึงที่ปลายใจ ออตัดสินใจไปหาแม่ พี่หนุ่ยพี่แต่งรีบมาเลยไปหาแม่นอม มา ครับครับ ตอนนี้เราจะพาแม่เข้าวังกัน ฟังเราจัดเจน